กูกลับมาแล้ว หนักถือว่าหนัก แต่ไม่เป็นไร ยังไม่เป็นไรอยู่ถ้าได้โพแสงตัวหนึ่งผม happy ผมคุ้ม ไป อย่าหยุด
聖なる力よ、
โอ้โห
罪人を罰せよ。
ไอ้ตัวโคตรดีแต่กูมีแล้ว โอ้โห ตัวดีจัด นะครับแต่มีแล้ว โอ้โห เกมโอ้ยเอาค่าสุดเกิน3ตัวท้าย ฟังเสียงเหมือนเดิม นะครับ5 4 3 2ไป
おいらに敵はいない。
คิเมล่าปะ ยังไงก็ซ้ำครับชัวร์ ผมว่าคิเมล่า ผมมองเลยแล้วกันอ่ะโอเคเป็นคิเมล่าจริงนะครับมืดว่ะวันนี้เหมือนจะเป็นวันมืดว่ะคนดู แต่เรา จริงๆมันก็รอได้นะให้เที่ยงคืนพรุ่งนี้อ่ะ เนี่ยมืดกระจายเลยมีพาราแสงโผล่มาตัวเดียว เอาเจม ให้อีกรอบนึง10062404821ไอเลฟตรงนี้ไม่ต้องตัดลงนะไอ้เหี้ย ตัดได้ตัดได้ <laughs> ไป เสียงผู้หญิง เสียงผู้หญิง ผู้หญิง
立ち止まるな。敵はそばにいる。
เฮ้ย โพแสงไปดิโพแสงดิ โพแสง โพแสงโพแสง ใช่เปล่า ใช่เปล่ามาดู โพแสง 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 โพแสงไอ้เหี้ย กูมาแล้วไอ้สัสกูมาแล้วไอ้เหี้ย กูมาแล้ว เย้ โอ้ยเฮียนี่กูป่วยอยู่นะเนี่ย กูป่วยอยู่ โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้ my god โอ้ย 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 ในที่สุด ในที่สุด ก็ไม่ได้ยาก ไอ้เหี้ยมาแล้วอ่ะคือเสียงแม่งชัดมากแบบจังหวะสะบัดแล้วมีแบบปึ้งน้ำแข็งเพิ่มขึ้นมามาดิมึงไอ้เหี้ยพวกขโมยพาราแสงกูไปหรอ กูมาละไอ้สัตว์แต่ไม่ใช่กูเล่นนะจอร์จี้เล่นช่วงนี้ ใช้เวลาทั้งหมดในการหาโพแสง ID นี้นะครับมูลค่า4 ล้านบาทในขณะที่คนอื่น 2-3 พันก็ได้รับ monster โพแสงฉันเลือกนายเอาวะมีให้ลุ้นอีกครับขอ Magic Knight มืดเลยได้ปะ DK แสงอะไรอย่างเงี้ยสลัดมืดอะ4ตัวเนี้ยพาราแสงอะพารามืดก็ได้อะพาราแสงได้แล้ว5 4 3 2
俺の逆鱗に触れた償いをしてもらおう。
DK ล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ไอ้เชี่ยสีแสงด้วยกูดู สีแสงด้วย
เอาเจม
กูดู
ให้อีกรอบนึง
กูดู กูดู
10062404821
ไอ้เหี้ย DK แสง DK แสงอะไรอย่างเงี้ย DK แสง DK แสง ไปกันต่อน้องไปกันต่อ ไอ้ยี่กูกลับมาแล้ว กูกลับมาแล้ว กูกลับมาแล้ว
ให้ตายเถอะนั่นมันเสียงพี่ใหญ่ดิพี่ใหญ่กลับมาแล้ว
พี่ใหญ่กลับมาแล้ว แล้วว่าไงอะ ผมรู้สึกว่าทุกคนกลับมาหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยมาแล้วเว้ยวู้ ไอ้เหี้ย Magic Knight มืด Magic Knight มืดออกแสงไป2แล้วรอบนี้ต้องมืดรอบนี้ต้องมืดตัวสุดท้ายครับ ไป
あなたのことは誰にも傷つけさせない。
ไอสัตว์ซ้ำชัดๆยังไงก็ซ้ำซ้ำชัดๆไอ้เหี้ยคือถ้ามันมีเสียงฟันดาบหน่อยเนี่ยคือใช่แต่ไงก็ซ้ำอ่ะผมเปิดเลยโอเค ซ้ำฮะโอ้โหแม่งแสงว่ะเฮ้ยตกลงมันวันแสงหรือมันวันมืดกันแน่วะคนดูผมสับสนไปหมดแล้วอะโอเค เอาครับก็ถือว่าถูกต้องโพแสงและดีเคแสงครับผมว่าโอเคมากๆละหลังจากนี้ก็คือได้หมด
เหลือคุณกันแล้ว
พี่ใหญ่กลับมาแล้วพี่ใหญ่กลับมาแล้วน้อง ไอ้เหี้ยกว่ากูจะได้
พี่ใหญ่กลับมาแล้ว
ได้ตัวก็ขับแท็กซี่ครับคุณบอย
คนขับยิ้มหวานไอ้เหี้ย
สุดเลิกเล่นไว้
ไอ้เหี้ยกูขอเริ่มมันมา3รอบนี่รอบที่4แล้วไอ้สัตว์ไอ้รอบนี้มันจับจริงว่ากูไม่ได้โกหก
ไม่พี่ส่งเลข ID ไปพอดี
เออว่ะพี่ส่ง CS code ไปนะรอบนี้เจมส์เลยจัดให้เราจะเอาตัวอะไรเข้ายัดพรยัดพร
มันได้3ตัว
อ๋อ
โพ1แล้วก็ DK อีกตัวหนึ่งเนี่ยธนูแสงไหมคีมืดเหรอ
คีมืดคีมืดคีมืดครับคุณบอย
มีภาพกว่าเนอะคีมืด
คีมืดผมโดนคีมืด
มันอยู่ในคอมครับ
อ่ะโอเคจัดไป
รอดเฉยว่ะตอนแรกผมนึกว่าจะซึมๆละผมเปิดดูนี้ผมซึมๆตามนะ
คือเอาจริงคือกูอ่ะแบบคือกูอยากได้4ตัวเว้ยแบบ4ตัวแล้วแบบแล้วก็กูมั่นใจแล้วมันซ้ำ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวไปสุ่มเอาอะไรเงี้ย
โอ้ยโพแสงมาคือคุ้มแล้ว
เฮียจบถ้าตัวท้ายเป็นพารามืดหรือเมจิกมืดนี่คือแม่งแบบโหดสัตว์เลยโอเคเดี๋ยว
เกะกะใช่ไหมเดี๋ยวอดใจไม่ไหว
ใช่พี่ หลงลืมนึกว่าดีตัวเองกดดิพี่วันนี้มาแจกอีกนะพี่4-5 ดาวอ่ะกิจกรรมใหม่อ่ะกิจกรรมนกแก้วพี่ใกล้การันตีเลยนะพี่
เฮียใกล้แล้ววะ
พี่เติมอันนี้อย่าเติม skin เดี๋ยวพี่
โอ้ไม่ได้เติมเลยวันนี้ใครก็ได้เลยนี่หว่าไอดีบอยอ่ะ
ใช่
หายไข้เลยอ่ะพี่
กูลืมเลยเฮียกูป่วยเมื่อกี้น้ำมูกหลุดกระจายหมดอ่ะเมื่อกี้
น้ำมูกแม่งไหลกลับเข้าร่างกายไปหมดเลยใช่ไหม
ร้อนเลย
ถ้าถามว่าอยากได้จริงๆอีกกี่ตัวคือ3แบบถ้าเลือกได้เลยนะก็คือเมจิกมืดสลัดมืดพารามืดเนี่ย3ตัวมันเก่งมากเว้ยกับคีน่ามันโคตรเก่งเลยคือถ้าเล่นอาชีพอื่นอ่ะจะไม่ค่อยแบบมีภาพ
โปรแสงอ่ะแม่งวนปีกได้แบบตลอดเวลา
ถ้าเล่นคีน่านี่คือของแท้
ถ้าแบบตัวคีน่าที่น้าบอยมีก็ขาดอะไรที่แบบพอเล่นได้ แพนด้ามืดอะไร
แก้วมืดแพนด้ามืดใช่ถ้าแบบพอเล่นได้
ฟินิกแสงนะก็ขาดแค่พวกนี้แหละหน่อย แต่ก็ไม่ได้แบบเคลียร์เท่าไอ้ตัวสามตัวที่พูดสามตัวแรกมันเก่ง จะครบละ
ดีใจแทนเลยตอนเล่นมันจะได้ดับ
แม่งโคตรเซ็งเวลาแบบเริ่มมาปุ๊บแม่งเอาไอ้นี่ไปก่อนเลย
พาราแสง
ไอ้เหี้ย
ไม่มีตัวตัดไงมันตัวหมามันพอมันได้สองแล้วจบเลย
แล้วพอตอนจบแม่งก็รู้ว่า เราไม่มีโพมันก็เอาโพมาดาบให้เราแบนโพแล้วก็เล่นพาราแสงไอ้เหี้ย
ตอนนี้สบายแล้ว พาราก็เจอโพโพก็พารา
โอ้ยละนี่敵はいない
เกมมันมีระบบตรวจจับคำพูดไปตอนนี้คุณกันบอกว่าเชียแม่งได้ตัวเดียวแล้วก็เปิดต้องได้พาราแสงถึงจะอยู่ต่อกันก็ได้
ตอนกูไปเปิดอ่ะไอ้เหี้ยเหลือเชื่อเหี้ย
นี่คือแบบปาฏิหาริย์แล้วผมคุยแล้วนะคุยตรงนั้นเลยนะว่าคือถ้าไม่ได้ผมเลิกนะคือแบบไม่ได้หวังแล้วอะ
ตัวเดียวอ่ะเท่านั้นอ่ะไอ้เหี้ยเปอร์เซ็นต์แบบน้อยเหี้ยไอ้เหี้ยออก
สูตรว่ะสูตรใหม่สูตรใหม่ต้องจดมา
สูตรหลวงพ่อบอยเลยห้อยคอแล้วดวง
สูตรหวังสูตรหวังน้อยไอ้สูตรหวังเยอะเอาตัวเดียวพอ
ใครโทรปลุกพี่วะพี่เอ็ม ไอ้นัทเหรอ
おいらに敵はいない。俺の逆鱗に
立ち止まるな。敵はそばに。
เกมแม่งรู้มากว่ะมี dev นั่งดูอยู่เนี่ยแล้วก็แบบเปิด CS code ไว้
เมื่อกี้เปิดให้เสกแล้ว
แล้วเราก็มาเปิดถูกวันไงเลือกวันแสงไงเราเลือกวันแสงไง ไอ้เหี้ยตอนแรกก็เหม็นๆเฮ้ยทำไมมืดมันออกเยอะจังวะ ไอ้เหี้ย
เราแล้วมีตัวหนึ่งที่ขายโพแสงตัวจิ้งจอก
จิ้งจอกจิ้งจอก ได้จอกแสงไงวันนั้น เกือบแล้วนะบอกจะรอพรุ่งนี้ แต่ก็นั่นแหละก็ตั้งตัดสินใจเปิดอยู่แล้วไงเพราะมั่นใจว่าวันนี้มันวันแสงแหละแต่แบบแค่ลังเลเฉยเอ้ยเหี้ยทำไมไม่มาวะ
立ち止まるな。敵はそばに。
เสร็จเรียบร้อย ขายดีครับ มีหมาทุกตัว มีใครซื้อไหมมาดู